โอเคครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักนะครับท่านผู้ชมเออ อีสัตว์อะไรเออ <laughs> ปัญญาอ่อนชิบหาย อะไรวะเอาเดี๋ยววิดีโอนี้จริงจังแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการเอาเออเขาเรียกว่าอะไรวะไอเสาเนี่ยเสาเหล็กเนี่ยเออผมจะใช้ เจ ซี บี ยกเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวใช้รถคันนั้นมันช้าๆเอ้า โอ้โหฝั่งนี้ก็มีแล้วไม่บอกผมแล้วโอ้โหแล้ว แม่งเอ้ยให้เรายกตั้งไกลอะไรวะเนี่ยมาเดี๋ยวผมเดินมาอุ้มเลยไปผมอุ้มเอาเลยนะผมผมไม่ ไม่สนลูกใครนะผมผมอุ้มเลยนะอ่ะ ไป วิดีโอที่แล้วขออภัยด้วยแล้วกันแล้วกันนะมันสะท้อนนิดนึงนะครับผม สะท้อนสะท้อนสะท้อนขออภัยด้วยขออภัยด้วยนะครับผมวิดีโอนี้ไม่สะท้อนแล้วนะอ่าเพราะว่ามันเปิดไมค์สองอันเลย ก็สะท้อนดิ ไม่เป็นไรหรอก เจ้ไปเดี๋ยวเราไปอุ้มเอามันมีกี่ท่อนวะเดี๋ยวผมอุ้มมาทั้งหมดเลยอะ อุ้มมาให้หมดเลย ไม่สนอะ มานี่ดิมานี่ดิมึงทำไมมีเยอะอย่างนี้วะหืม มีเยอะอะไรนักหนาพี่ มานี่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  ชื่อ เขาดูว่ามันจะอุ้มได้ปะ มีลิฟแฮร์นะครับลิฟแฮร์แล้วก็ เจ ซี บี เนี่ยที่มันไม่ทะลุอ่ะ ถามว่าเป็นเรื่องดีไหมก็เป็นเรื่องดีนะครับ ดีเลยแหละดีดีเลยดีจัดๆเลยท่านผู้ชมอ่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับผม อ่าขับแบบพิ้วๆเลยแล้วกันนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมมันจะยกได้ทีละอาเกียนมะเนี่ย บุกี้มันเล็กๆเองอ่ะท่านผู้ชมดู พี่เอาเกียร์เนี่ย ผมไม่ผมไม่ได้ดูไงว่ามันมีเหล็กฝั่งนี้ด้วย ไม่ได้ดูเลยอ่ะ โหทีละอัน ผมจะบ้าตาย อ๋อเขาจะยกอันเดียวมาวางไว้ตรงนี้ก่อน แหมก็ไม่บอกเนาะ มาเอาหมดนี่เลยท่านผู้ชม เอาหมดเลยนะ ไม่สนนะ ได้กี่อันก็เอานั้นนะ คุณดูว่าได้กี่อันอะ ออกก่อนออกก่อนออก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 เฮ้ยเฮ้ย ออกก่อนเฮ้ยออกก่อนออกก่อนเออ โอ้ หรือว่ามันต้องดึงออกมานอกออกออกดึงออกออกจากไม้มาก่อนไม่งั้นมันยกไม่ได้มันติดไม้นะครับ มันติดไม้มันติดไม้เอาออกมาก่อนเอาออกมาก่อน โอ้เมื่อกี้ติดไม้มัน เกือบไปแล้วว่ะ ติดไม้ติดไม้ออกมาก่อนออกมาก่อนลูกพี่ เออ คือ เป้าหมายผมอ่ะคือจะเอาไปทีเดียวหมดเลยไงท่านผู้ชมโลภ นะครับผมผมโลภ อ่ะโลภ อ่ะ อ่ะมา โอ้โหสภาพไอ้บ้า สภาพจะเอาไปให้หมด เฮ้ยได้สองอันเว้ย โอ้โหแม่งหนักจัดเลยว่ะ ได้กี่อันวะสองอันเอามาอีกไหม สภาพเกี่ยนวะอันเดียวโอ้โห เฮ้ย โฟกลีฟมาดิ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวมันเยอะเกินนะผู้ชม โฟกลีฟมาโฟกลีฟมา โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหลายโพดท่านผู้ชม โอ้ยไอ้นี่มาติดกับแท็กเลย มานี่มานี่โฟกลีฟมานี่ โอ้โหแล้วเราไม่รู้ไงโอ้โหไม่งั้นผมก็ไม่ได้ เขาเรียกว่า ไม่งั้นก็จะไม่ได้แบบอ่ายกฝั่งนู้นมาฝั่งนี้หรอกโอ้โหไม่รู้ว่ามันมีฝั่งนี้ด้วย ไม่เห็นจริงๆไม่เห็นจริงๆ ขอไปด้วยละกัน อุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น <laughs> เด้งดึงเลย อันนี้อันนี้อันนี้เล่นเด้งดึงกันหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่เล่นเด้งดึงน้องก็ เย็บอ่ะ โอเคไปเดี๋ยวเราเอา เจ ซี บี ดันขึ้นแล้วกันนะครับ อะไรพี่ทำอะไรเนี่ยโอ้พี่ทำอะไรเนี่ยลูกพี่เอ้ยงานเล็กๆครับผมมา จะกระทำอะไรของมันนะมา ทำไมเสียงมันเงียบจังวะเนาะ บรรยากาศเป็นโคตรเงียบอ่ะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเอาขึ้นเลยแล้วกันเนาะมา ปึ๊บเอาวางให้มันตรงนะเฮ้ยอันนี้ลงก่อนนี้ลูกพี่ เอาเอาเอาแล้วไงแล้วเวลาเดินไม่ไม่ออกล่ะเฮ้ย เอาเวลาเดินมันควรที่จะออกไม่ใช่เหรอ เออพี่มึนอะไรเนี่ย โอ้แรงจัดเลยว่ะ แรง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  อ่าทีนี้ผมก็จะไปให้ให้หมดเลยท่านผู้ชม เราต้องวางให้มันกึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางมันจะได้แบบว่า balance กันนะครับทุกคนอ่ามันจะได้แบบดีๆหน่อย จะได้ไม่ต้องหล่นไง อ่า ทีนี้ก็ดันไปเลย อุ้ยรถมีแรงหรือเปล่าเนี่ย ฮะ รถมีแรงปะเนี่ยลูกพี่ เอาดันดิอ๋อมันสุดเลยนี่หว่านึกว่ารถไม่มีแรง มันสุดแล้ว อ๋อทีนี้เราต้องวาง turn ใช่ไหม อ่ะอันไหนอันไหนไม่เกี่ยวก็ออกมานี่ อ๋อทีนี้ต้องวาง turn ทีนี้ต้องวาง turn โอเคได้ได้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เว้ยอันตรายอันตราย โดนแท็กตัวเองหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ มาค่อยๆวางนะครับ โอ้ยอย่าหล่นนะพี่นะอย่าหล่นนะ แล้วนี้จะเอาลงไงวะเนี่ย แหมงานเหล็กๆครับผม งานเหล็กๆเล่นกับเหล็กอุ้ย อ่ะเล่นกับเหล็กหน่อยแล้วกันเนาะ ระวังมันฟาดหัวเจ้าของนะลูกพี่เด้อ อุ้ย ระวังมันฟาดหัวเจ้าของนะเออ ใจเย็นใจเย็น ผมคือประเด็นเลยผมโลภไง ผมจะเอาไปทีเดียวหมดเลยไง เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้ผมอุ้มไปก็ได้ลูกพี่พี่ไปเลย มาเดี๋ยวอันนี้ผมอุ้มเดินไปก็ได้ปะ อันนี้น่าจะได้อยู่มั้งเนาะอ่ะ สี่ห้าท่อนได้อยู่มั้งเนาะท่านผู้ชม เออรถอันนี้มันก็มีประโยชน์แบบนี้นี่เอง อุ้ยหล่นไปอันนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ตามจริงมันวางได้อีกนะเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนั้นอุ้มมาก็ได้สองเดี๋ยวอุ้มมาสองเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยมึงเลี้ยวไม่ดูเลยวะโดนด่านะแบบเนี้ยโดนด่านะ โอ้โห เหลืออันเดียว โดนด่านะแบบเนี้ย <laughs> ทำแบบนี้โดนด่านะท่านผู้ชม โดนด่าเลยแหละ มึงขับอะไรของมึงเนี่ยมึงไม่ดูแล้ว <laughs> โดนด่าเลยเอาจริงผมบอกตรงๆนะครับทำแบบนี้โดนด่าครับผม แต่ว่าเขาก็ให้กำลังใจกันละอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้หนูเด็กไม่มีประสบการณ์เนาะท่านผู้ชม <laughs> เด็กไม่มีประสบการณ์ โอเค อ่ะโอเค ปึ๊บเดี๋ยววางลง เดี๋ยวตักไปสองอันก็ได้ โอ้โห มันตักยากจริงนะสองอันนะ แต่ว่าผมอ่า คือผมเห็นเขาทำนะท่านผู้ชม คนที่แบบว่าเขามีประสบการณ์เนี่ยเขาเขาขุดหลุมแบบนี้นะ เออผมเห็นเขาทำนะไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าเดี๋ยวลองลองในเกมดูอ่าไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะลองดูนะแล้วเขาก็ดันไปแบบนี้ ปึ๊บเขาก็จะดันไปอย่างเงี้ยผมเคยเห็นใน YouTube อ่ะเขาเวลาเขายกยกไม้ยกอะไรเนี่ย เขาจะขุดหลุม อ่าแล้วเขาก็จะตักแบบเนี้ย เนี่ย โอ้โหมันได้อันเดียว ผมจะเอาไปสอง โอ้โหอะไรวะเนี่ยมันได้อันเดียวเอง อ่ะ อุ้ยผมจะเอาสองเฮ้ยมันมันมันตักบึดเดียว มันไม่เบาๆเลยวะ อ่าโอเค โอเคค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆช้อนเข้ามาครับผมไป ทีนี้ก็ดึงไปสองเลยครับผม อ่า กว่าจะตักได้ไม่ไม่ง่ายนะท่านผู้ชม โอ้แล้วอาร์มแบบ มันจะลงเลยเหรอไม่ลงนะ อือ อ่ะเดินไป อ่านี่ก็ค้ำช่วยหน่อย เอาเฮ้ยพี่พี่เป็นไรเนี่ย เอา พี่มึนอะไรของพี่เนี่ยล่องนี่ก็จักล่องอะไร เดินได้ไหม ค้ำช่วยเขาหน่อยลูกพี่ข้างหน้าน่ะ ช่วยกันหน่อยเออ เออนั่นแหละ อ่ะ นี่ครับเอาเอา เอารถขุดช่วยๆกันนะครับผม อ่ะช่วยๆกัน แหมมึง อุตส่าห์เอาขึ้นให้ตั้ง สี่ห้าอันโอ้โหไปทำหล่นเฉยเลยว่ะ ไอ้รถคันเนี้ย นิสัยไม่ดีเลยเนี่ย นิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดี อ่ะเดี๋ยวขึ้นเลยนะครับผม โอเค ข้างหลังเรายังขึ้นยังยังเหลืออีกหนึ่งต้น โอเคอันนี้ไง โอเคครับผมก็วิดีโอหน้าน่าจะจบนะครับท่านผู้ชม อ่าอันไหนใช้รถขุดได้เราก็จะใช้อันไหนใช้ไม่ได้เดี๋ยวเราใช้เครนนะครับ อ่าเดี๋ยวถ้าอันไหนใช้รถขุดไม่ได้ก็เดี๋ยวเครนมานะครับทุกคน ปั๊บอึ๊บนี่เป็นไงโอ้โหวิธีการตักนะครับผมเออ เออ อืดโรยสูงๆตับโอ้โห โอ้ยลงเถอะกล้องเอ้ย กล้องเออ มา โอเคเอาเอาเฮ้ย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  เดี๋ยวอะไรเนี่ย เอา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  อะไรเนี่ยเฮ้ยหลุดดิ อ๋อมันตึงเกินไปเหรอ มันตึงเกินมันตึงเกินท่านผู้ชม มีในโอ้อันนู้นยังยังไม่เอาลงเลย อ่า อันนั้นยังไม่เอาขึ้นนะครับ โอ้เสียงเดินตึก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 เลยอะ ปึ๊บ คือผมกดตัว หมุนกล้องลงอ่ะท่านผู้ชมแล้วแล้วมันมันมันไม่ลงนะมันก็เลย เออเขาเรียกว่ามัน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 ลวนครับมันลวน มานี่ดิ แม่อ่ะ โอเคเรียบร้อยครับผมไปเดี๋ยววิดีโอหน้าเจอกันนะครับท่านผู้ชมยังไม่จบนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วตัดพาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ <laughs>